ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ชาวสองล้อทุกท่านนะฮะตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงโรงเรียนวัดเขาวงกตแล้วนะฮะที่เราได้มีโครงการรวมพลังสร้างให้น้องครั้งที่1ของกลุ่มบ้านฉางไบเกอร์นะฮะแล้วก็นะครับเพื่อนๆชาวสองล้อนะฮะตอนนี้เราก็ได้เชิญผู้อำนวยการนะครับของโรงเรียนวัดเขาวงกตนะครับ มาบอกเพื่อนๆเราในวัตถุประสงค์ที่เราเดินทางมาในครั้งนี้ครับขอเชิญผอครับแนะนำตัวด้วยครับ
ครับผมชื่อนายรังสรรค์คุ้มตระกูลนะครับ เป็นผอ.โรงเรียนวัดเขาวงกตนะครับ คือตามวัตถุประสงค์ที่เราได้ทำโครงการเสนอขอขึ้นไปนะครับ คือขอเตาเผาขยะนะครับ เตาเผาขยะ เพราะโรงเรียนเนี้ย ลิงจะเยอะมาก
ครับ
ทำให้ เวลาเอาขยะไปทิ้งเนี่ยเขาจะไปรื้อขึ้นมา ทางโรงเรียนก็ทำโครงการขอเสนอโครงการผ่านทางกลุ่มบ้านฉางไบเกอร์นะครับ
ผ่านกลุ่มบ้านฉางไบเกอร์
ทางกลุ่มบ้านฉางไบเกอร์ก็เลยได้ มอบนะจัดเตาเผาขยะมาให้เรา
ครับ
นะครับ แล้ว ในครั้งนี้ก็คงจะทำให้สิ่งแวดล้อมทางด้านเกี่ยวกับขยะพวกนี้คงจะลดน้อยลงนะครับนะทำให้สภาพแวดล้อมดีขึ้น
ครับ
นะครับ
ก็
บริเวณสวยขึ้นนะบริเวณโรงเรียนนะครับ
ครับก็ตอนนี้สถานที่ทางโรงเรียนวัดเขาวงกตโดยท่านผอ.ได้จัดสถานที่เตรียมต้อนรับพวกเราไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
ครับ
นะฮะแล้วก็เราก็มีสมาชิกกลุ่มของเราก็เดินทางมาเพื่อนะครับจัดสถานที่เพื่อต้อนรับกลุ่มเพื่อนๆของเราที่จะเดินทางมาร่วมในโครงการในครั้งนี้นะครับยังไงแล้วเดี๋ยวช่วงเย็นๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีการมอบทุนการศึกษานะครับบนเวทีแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเดินทางมาในงานนี้อีกหลายท่านอาทิเช่นนายอำเภอของแก่งหางแมว
แข็งแมวครับ
นะครับแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับของตำบลเขาวงกตนะครับอำเภอแก่งหางแมวนะครับเดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับผอ.ครับ
ขอบคุณครับ